สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BMW Virtual Motor Show 2020 ครับ ผมอู๋Spin9ครับ และนี่คือ BMW X4 BMW X4 นะครับ เป็นรถที่หล่อหลอมความเป็น Sport Activity Coupe ครับ หรือว่า SAC ได้อย่างลงตัวนะครับ คือได้ทั้งความอเนกประสงค์และได้ทั้งความสปอร์ตไปพร้อมๆกันครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นผู้ชายเนี่ย ก็จะเป็นผู้ชายที่มีสไตล์นะครับ เท่ๆหน่อย หรือถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความ smart แล้วก็ลุยๆไปพร้อมๆกันนั่นเองครับ BMW X4 xDrive 20D M Sport X เปิดราคาเริ่มต้นที่ 3,999,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 34,999 บาทต่อเดือน พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับงานมอเตอร์โชว์อัปเกรด BSI 6 ปี มาเริ่มกันที่ดีไซน์ด้านหน้าตัวรถของ BMW X4 นะครับ แน่นอนนะครับว่าโดดเด่นด้วยกระจังหน้า kidney grille ขนาดใหญ่นะครับที่ออกแบบมาในสไตล์ของ 3 มิตินะครับให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวนะครับพร้อมกับ Active Air Stream นะครับถ้าเกิดเรามองเข้าไประหว่างช่องตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถเปิดปิดได้โดยอัตโนมัตินะครับเปิดเมื่อเครื่องยนต์นะครับต้องการที่จะระบายความร้อนครับแล้วก็ปิดโดยอัตโนมัตินะครับเมื่อเราทำความเร็วถึงระดับหนึ่งนะครับเพื่อช่วยลดแรงต้านอากาศนั่นเองครับมาพร้อมกับไฟหน้าอัจฉริยะแบบ Adaptive LED ดีไซน์ใหม่นะครับที่สามารถปรับองศาตามการหมุนของพวงมาลัยได้ และปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ถัดมาด้านล่างเราจะเจอกับไฟตัดหมอก LED แนวนอนครับที่เป็นดีไซน์ใหม่ของ BMW ถัดมาบริเวณแถบตรงกลางรถตรงนี้นะครับเราจะเห็นแถบสีเทา Frozen Grey นะครับซึ่งติดมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport X ที่ BMW X4 คันนี้มีมาให้นะครับเช่นเดียวกับสเกิร์ตด้านข้างนะครับแล้วก็การ์ดใต้กันชนด้านหลังเพิ่มความสปอร์ตไม่เหมือนใครเลยครับและด้วยความที่เป็นรถ Sport Activity Coupe นะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือเส้นสายของหลังคานั่นเองนะครับจากบนสุดของตัวรถนะครับเราจะเห็นว่าเส้นนี้เนี่ยจะลาดมาถึงบริเวณกระจกท้ายรถนะครับแล้วก็ฝากระโปรงท้ายของรถเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับรวมถึงบริเวณเส้นด้านข้างตัวรถตรงนี้ด้วยนะครับที่จะวิ่งผ่านมือจับประตูทั้ง 2 บานนะครับไปจบกันที่ไฟท้ายนะครับให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัวรถด้านข้างเนี่ยจะมี shoulder นะครับที่ทำให้มิติโดยรวมเนี่ยมีความบึกบึนอย่างมากครับ นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดเราดูขอบหน้าต่างและขอบประตูทั้งหมดนะครับก็จะตกแต่งด้วยแถบสีดำเงานะครับที่ทาง BMW เรียกว่า BMW Individual High Gloss Shadow Line ครับสำหรับล้อที่ให้มานะครับกับ BMW X4 xDrive 20D M Sport X คันนี้นะครับก็จะเป็นล้ออัลลอย M น้ำหนักเบานะครับขนาด 19 นิ้วนะครับลาย Double Spoke แล้วก็โดดเด่นด้วยคาลิเปอร์ M นะครับแบบสปอร์ตสีน้ำเงินอย่างนี้เลยครับมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ BMW X4 โฉมนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นอยู่ที่ไฟท้ายนะครับมีการออกแบบมาเป็นไฟท้าย L shape นะครับหรือว่า รูปร่างทรงตัว L นะครับที่ออกแบบมาเป็นไฟท้าย 3 มิติด้วยนะครับถ้าเกิดมาดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าไฟท้ายเนี่ยมีความนูนออกมานะครับแล้วก็อ้อมโค้งมาถึงบริเวณด้านข้างตัวรถนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างแล้วก็มีมิติอย่างมากครับสำหรับกันชนด้านหลังชิ้นล่างตรงนี้นะครับจะเป็นสี Frozen Grey นะครับหรือว่าสีเทาด้านๆนะครับสอดรับเข้ากับท่อไอเสียคู่นะครับซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับให้ความรู้สึกสปอร์ตมากๆครับ มาดูฝากระโปรงท้ายกันบ้างนะครับรถสไตล์ SAC เนี่ยก็จะมีฝาท้ายที่ใหญ่มากๆเลยนะครับสามารถเปิดปิดฝาท้ายได้ด้วยหลายวิธีครับจะกดปุ่มจากรีโมทก็ได้นะครับหรือว่าจะมาใช้มือกดเปิดก็ได้นะครับบริเวณโลโก้ BMW ตรงนี้แหละครับสามารถที่จะผลักเข้าไปอย่างนี้ได้เลยครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะสามารถเปิดปิดฝากระโปรงท้ายได้ถ้าเกิดเรามีกุญแจรีโมทพกติดอยู่กับตัวเองนะครับแล้วก็ถือของมาแน่นๆเลยนะครับสองมือนะครับก็สามารถที่จะใช้เท้าของเรานะครับในการที่จะเตะเปิดปิดได้อย่างนี้ครับ ความจุของฝากระโปรงท้าย BMW X4 นี้นะครับมีความจุมากถึง 525 ลิตรนะครับรวมถึงเราสามารถที่จะพับเบาะหลังนะครับเพื่อเพิ่มความจุสัมภาระเป็น 1,430 ลิตรได้นะครับจะขนของเยอะขนาดไหนหรือแม้กระทั่งใส่จักรยานเข้าไปทั้งคันนะครับก็ขนได้สบายๆเลยครับสำหรับคนที่สายลุยก็ใช่นะครับสายเทคโนโลยีก็ชอบนะครับ BMW X4 คันนี้แน่นอนครับมาพร้อมกับระบบ Comfort Access กับประตูทุกบานเลยนะครับถ้าเกิดรถล็อกอยู่อย่างนี้นะครับและเรามีกุญแจอยู่กับตัวครับเราสามารถที่จะขึ้นรถได้โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มใดๆเลยนะครับคว้ามือจับประตูแล้วก็ดึงได้เลยครับ รวมถึงนะครับถ้าเกิดต้องการที่จะล็อกรถเนี่ยเราก็ใช้นิ้วของเรานะครับแตะที่บริเวณ3ขีดที่ประตูตรงนี้เบาๆเท่านั้นเองครับก็จะทำการล็อกแล้วก็กระจกมองข้างก็จะพับโดยอัตโนมัติด้วยครับ BMW X4 xDrive 20D M Sport X เปิดราคาเริ่มต้นที่ 3,999,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 34,999 บาทต่อเดือน พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับงานมอเตอร์โชว์อัปเกรด BSI 6 ปี ภายในห้องโดยสารของ BMW X4 คันนี้ยังตกแต่งอย่างดูดีมีสไตล์กับเบาะหนังแท้ Vernasca นะครับ และแผงคอนโซลหุ้มหนัง Sensatec ตัดกับการตกแต่งภายในสุดสปอร์ตเลยครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับไฟ Ambient Light นะครับที่สร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารให้โปร่งโล่งรู้สึกผ่อนคลายและสบายในทุกการเดินทางพวงมาลัยหุ้มหนัง M Sport นะครับพร้อมปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยครับด้านซ้ายจะเป็นปุ่มควบคุม Cruise Control นะครับในขณะที่ด้านขวาควบคุมระบบความบันเทิงแล้วก็รับสายตัดสายโทรศัพท์เวลามีสายเรียกเข้ามานะครับด้านหลังตรงนี้นะครับยังมี Paddle Shift ครับในการเปลี่ยนเกียร์ในโหมด Manual ด้วยครับ BMW X4 คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับหน้าจอแบบใหม่ครับที่เรียกว่า BMW Live Cockpit Professional นะครับเราจะเจอกับหน้าจอขนาดใหญ่ 2 จอด้วยกันนะครับบริเวณด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับ1จอนะครับขนาด 12.3 นิ้ว กับบริเวณกึ่งกลางตัวรถที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 10.25 นิ้ว สามารถที่จะควบคุมได้ผ่านระบบ iDrive ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ รวมถึงสามารถควบคุมผ่าน Gesture Control นะครับที่เราสามารถควบคุมได้ผ่านระบบ iDrive ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับว่าท่าทางไหนสามารถที่จะเรียกคำสั่งอะไรครับ รวมถึงสามารถสั่งงานด้วยเสียงนะครับ Hello BMW หรือว่าสวัสดี BMW ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ สิ่งรบกวนน้อยลงนะครับ การมองเห็นมากขึ้น ช่วยให้เราสามารถโฟกัสเส้นทางได้อย่างเต็มที่ครับ เพราะว่า BMW X4 คันนี้นะครับ มีทุกอย่างที่เราต้องการอยู่ในระดับสายตานะครับ กับ BMW Head Up Display ที่อยู่ตรงหน้าของคนขับรถนะครับทำให้เราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนลงมาควบคุมสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับยังมีปุ่มวงกลมสีเขียวใต้ไฟฉุกเฉินครับนี่คือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่หรือว่า driving assistant ครับมีหลายระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น lane departure warning ช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนแบบไม่ตั้งใจ ซึ่งจะเป็นการสั่นเตือนที่พวงมาลัยครับ Lane Change Warning ครับเตือนการเปลี่ยนเลนถ้ามีรถด้านข้างนะครับก็จะมีไฟกระพริบที่กระจกมองข้าง พร้อมกับสั่นที่พวงมาลัยเช่นเดียวกัน Front Collision Warning เตือนการชนด้านหน้าครับ กรณีที่รถด้านหน้าใกล้เกินไปนะครับ และเรามีความเสี่ยงที่จะชน รถจะช่วยเบรกให้ทันทีครับ ระบบความปลอดภัยครบครันหายห่วงเลยละครับ ถัดมานะครับเป็นแผงควบคุมการปรับอากาศนะครับที่สามารถปรับแยก 2 ฝั่งได้ตามความต้องการ มีช่องวางแก้วน้ำด้านหน้า พร้อมช่องวางโทรศัพท์มือถือ และช่องเสียบชาร์จ USB พร้อมช่องจุดบุหรี่มาให้เพียบพร้อมครับ ที่พักแขนตรงกลางเปิดออกมาจะมีช่องเก็บของกว้างพอสมควรเลยนะครับ พร้อมกับช่องของ USB Type C อีก 1 ตำแหน่ง ถัดมานะครับบริเวณด้านข้างคันเกียร์นี้นะครับก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับหรือว่า Driving Experience Control นะครับสามารถปรับได้ทั้งโหมด Sport Comfort และก็ Eco Pro นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีกล้องรอบทิศทางเลยนะครับที่จะช่วยให้เราสามารถถอยจอดได้โดยอัตโนมัติครับเราสามารถที่จะมองเห็นกล้องมุมต่างๆนะครับจากบริเวณหน้าจอด้านหน้าตรงนี้นะครับเลือกปรับมุมต่างๆได้เลยครับนอกจากนี้นะครับด้วยความที่เป็นรถตระกูล X นะครับก็จะมีในส่วนของ HDC หรือว่า Hill Descent Control นะครับสามารถที่จะควบคุมความเร็วขณะลงที่ลาดชันได้นะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า พร้อมกับปุ่ม Auto Hold Brake ครับในส่วนของเครื่องเสียงนะครับคันนี้ให้มาเป็นลำโพง Harman Kardon เลยนะครับให้เสียงที่นุ่มลึกสามารถฟังเพลงขณะขับขี่ไปได้แบบเพลินๆครับมาดูพื้นที่ของผู้โดยสารแถวหลังบ้างนะครับ กว้างกว่าที่คิดพอสมควรเลยนะครับ มีพื้นที่เหลือทั้ง legroom นะครับ แล้วก็ headroom นะครับ รวมถึงเราสามารถที่จะเพลิดเพลินกับวิวต่างๆ ได้นะครับ เพราะว่ามีความโปร่งของ Panoramic Glass Roof นะครับ ที่เชื่อมต่อมาถึงผู้โดยสารแถวหลังเลยครับ ยังไม่พอแค่นี้นะครับ space ของผู้โดยสารแถวหลังเนี่ยสามารถที่จะปรับเอนเบาะได้อีกเล็กน้อยด้วยนะครับ ด้วยการเลื่อนปุ่มตรงนี้ครับ ก็จะเพิ่มความสบายได้มากขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการพื้นที่เก็บสัมภาระมากขึ้นเนี่ย ก็ตั้งเบาะหลังให้มันชันขึ้นมาอีกหน่อยเท่านั้นเองครับ BMW X4 xDrive 20D M Sport X เปิดราคาเริ่มต้นที่ 3,999,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 34,999 บาทต่อเดือน พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับงานมอเตอร์โชว์อัปเกรด BSI 6 ปี สนุกทุกเส้นทางไปกับ BMW X Drive นะครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ ที่สามารถส่งถ่ายกำลังไปที่ล้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ทุกการเข้าโค้งเป็นไปได้ด้วยความมั่นใจครับ และพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ตามแบบฉบับของ SAC BMW X4 xDrive 20D M Sport X มาพร้อมกับขุมพลังของเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 4 สูบ 2.0 ลิตร Twin Power Turbo ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา 8 วินาที พร้อมกับอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง 17.9 กิโลเมตรต่อลิตร เรียกได้ว่าประหยัดกันแบบสุดๆ ไปเลยนะครับคันนี้ BMW X4 xDrive 20D M Sport X เปิดราคาเริ่มต้นที่ 3,999,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 34,999 บาทต่อเดือน พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับงานมอเตอร์โชว์อัปเกรด BSI 6 ปี และตอนนี้ครับผมอยู่กับ BMW Genius นะครับที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ BMW X4 คันนี้ให้เรารู้จักกันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ สวัสดีครับเค
สวัสดีครับ
จริงๆแล้ว BMW Thailand เนี่ยเคยนำเข้า BMW X4 มาก่อนหน้านี้แล้วเป็นตัว CBU นะครับแต่ว่าคันที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นรุ่น
ถูกต้องครับ
CKD แล้วนะครับ
ใช่ครับเป็นรุ่น CKD เลยครับ
แตกต่างจากตอนที่เป็นรุ่นนำเข้า CBU ยังไงบ้างครับ
ได้ครับ อันดับแรกเลยครับก็คือจุดเด่นนะครับจากด้านหน้าเนี่ยจะเป็นชุดแต่ง
ครับ
M Sport X
ครับ
นะครับผมจะมีที่เป็นสีเทาๆตัวนี้
ชิ้นนี้นะครับที่เราพูดถึงกันไปครับ
นะครับผมใช่ครับ อันดับที่2ครับก็คือจะมีตัวกล้องครับที่เป็นกล้อง Surround View หรือกล้อง 360 องศารอบคันเลย
ตอนนี้ด้านหน้าตรงนี้มีกล้องแล้ว
ใช่ครับมีกล้อง
ซ้ายขวาตัวรถมีกล้องแล้ว
มีให้แล้วแล้วก็ด้านหลังรถอีกก็คือเป็น 4 จุดเลย
ครับผม
นะครับรอบคันครับแล้วก็ถัดมาครับก็คือจะมี Head Up Display ครับที่อยู่ด้านหน้ารถ
ช่วยเหลือผู้ขับขี่
นะครับ ใช่ครับมาอีกอันหนึ่งแล้วก็อันถัดมาครับก็คือจะเป็นตัวเบรกครับที่ตัวนี้เนี่ยจะให้เป็นเบรก
ครับผม
M Sport เลย
ให้ความหล่อมากขึ้นนะครับเราดูจากด้านข้างเห็นแบบเป็นเบรกที่มีโลโก้
ถูกต้องครับ
M อยู่
ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายครับก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวหน้าจอครับที่จะเป็นเวอร์ชัน ID7 หรือก็ใหม่ล่าสุดนั่นเองครับ
ที่เป็น Live Cockpit Professional เป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่าออปชั่นเต็มกว่าเดิมนั่นแหละ
ใช่ครับผม ใช่ครับมากกว่าเดิม
คือ ราคาเดิม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ออปชั่นเยอะกว่าเดิมแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยเคพูดถึงชุดแต่ง
ถูกต้องครับ
M Sport X เรา
ใช่ครับ
ส่วนมากเราคุ้นเคยกับชุดแต่ง M Sport ของ BM M Sport X คืออะไรครับ
กับ M Sport ใช่ ครับ M Sport X ง่ายๆครับก็คือจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวสีครับว่าชุดแต่ง M Sport เนี่ยจากสีดำนะครับจะเปลี่ยนเป็นสี
ครับ
Frozen Grey หรือว่าเป็นสีบอกด้านๆใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ครับจะเพิ่มในเรื่องของความดุดันแล้วก็จะมีจุดที่มากขึ้นก็คือว่านอกจากเพิ่มด้านหน้าด้านท้ายแล้วก็จะมีรอบคันด้วย
ด้านๆอย่างนี้หน่อยครับ มีสเกิร์ตด้านข้างซ้ายขวา
ใช่ครับก็คือจะเป็นสี Frozen Grey ทั้งหมดเลย
ใช่ครับเรียกได้ว่าเต็มกว่า M Sport นั่นแหละ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับอันนี้ก็คือข้อมูลจากทาง
ครับผม
BMW Genius นะครับขอบคุณคุณเคครับครับ
ครับขอบคุณครับ
BMW X4 xDrive 20D M Sport X เปิดราคาเริ่มต้นที่ 3,999,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 34,999 บาทต่อเดือน พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับงานมอเตอร์โชว์อัปเกรด BSI 6 ปี และนี่ก็คือไฮไลท์ของ BMW X4 นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามไฮไลท์ของ BMW รุ่นอื่น ๆ ได้ใน BMW Virtual Motor Show 2020 ครับ ผมอู๋Spin9ครับ และนี่คือ BMW X4 สวัสดีครับ